หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชักกระชักอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆ อยากจะเห็นละเห็นหมีแพนด้าอยากจะรู้ว่ามันอยู่ยังไง
หมีแพนด้า
มันกินอะไรถึงได้โตมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน กินอะไรลุงจิมมี่
กินแกงใหม่มาซะ
โอ้ มีลุงจิมมี่กินแกงหน่อไม้
อ่ะนะครับผมก็ขอให้ลุงจิมมี่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะนะครับผมเป็นโฮมโพโฮมไส้เห็นลูกเห็นเต้าเห็นลูกเห็นหลานนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันเนาะได้ยินข่าวว่าลุงเราอยู่ผู้เดียว
ใคร ใคร ใครใครทายถูกใครทายถูกให้ตอบครั้งเดียวหมีตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
ผิดครับ ผมว่าไม่มีใครถูกเพราะผมให้ตอบครั้งเดียว <laughs> ถ้าบอกตอบตัวผู้ผมก็จะบอกว่าตัวเมีย <laughs> สรุปไม่มีใครถูกนะครับเพราะเราจะไปด้วยกันนะครับ
ครับผม